มีแฟนแล้วและแฟนฉันน่ารักมากมาก
ทำอะไรอ่ะ ชื่ออะไรอะคะ ชื่ออะไรอ่ะเอาจริงๆชื่ออะไร
ไม่มีวันที่ฉันจะเดินจาก
โอ้โหอันนี้คนอันนี้คนหรือนางฟ้าเนี่ย
ไม่มีวันจะจากไป
อุ้ย
มีแฟนแล้วบอกให้เขาได้จำเอาไว้
โอ้ยฉันรักเขา
ว่าฉันก็เป็นดังลมหายใจ
โอ้
และก็เป็นดังทุกทุกสิ่ง
โอ้ยน่ารักอ่ะน่ารัก
ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งฉันไป
ดูชุดก็ด้วยนะดูดูชุดด้วยด้วยให้เกียรติชุดหน่อยให้เกียรติชุดหน่อย ดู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 มีดอกมงดอกไม้ โอ้ย น่ารักจังเลย มีแฟนหรือยังคะเนี่ย
มีแล้ว
ชื่อ <laughs> บอกชื่อด้วยชื่ออะไร
ชื่อมิ้น แล้วก็ตัวเราก็ชื่อมิ้น
ไอ้อ้วน ขอโทษนะคะ พี่อะ มีแฟนยังอะ เอ้า จะจีบมีบ้านมีรถ สนใจปะปะ
무뚝뚝하던 내가 종일 싱글벙글 웃잖아. 대체 내게 무슨 짓을 한 거야. 그림자와 뒷모습까지 사랑스러워. 부끄러운 애정 표현도 자연스러워.